ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับ Minecraft อีกครั้งนึงครับ วันนี้พวกเราจะทำการแก้ไข TeamSpeak ของทางโซน Smilekrub ที่ทุกคนจะมองไม่เห็นยศในส่วนตรงนี้ครับ นะครับ ทุกคนยังเห็นยศอยู่ใช่ไหมครับ ถ้า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ไม่เห็นยศนะครับ คอยดูนะครับ ทุกคนจะไม่สามารถเห็นยศ บล็อกหญ้า บล็อกดิน บล็อกอะไรทุกอย่างนะครับ ไม่สามารถเห็นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูวิธีการแก้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บครับ ครับ แล้วทำการ connect disconnect ครับ
Disconnected.
นะครับ นี่ครับ เราจะทำการแก้ครับ ครับ เข้าไปเลยครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครไม่มีบล็อกหญ้าตรงนี้ ก็คือว่า Smile Server มันไม่สามารถ Download ได้ครับ
Connected.
นี่ครับ มันจะขึ้นเตือนตรงนี้ครับ ให้ทุกคนดูไว้ก่อนนะครับ มันจะไม่สามารถดูได้นะครับ เมื่อทำการไล่ลงมาแล้ว อย่าเพิ่งตกใจครับ ในส่วนนี้นะครับ บางคนจะไม่มีไฟล์รูปภาพตรงนี้นะครับ มันเป็นไฟล์รูปภาพเล็กๆนะครับ เล็กๆจริงๆนะครับ มันเป็นไฟล์รูปภาพขนาดเล็กๆจริงๆนะครับ เราขออนุญาตทำการแก้ไขอะไรไปก่อนครับ นี่ครับ นะครับ ไม่มีไฟล์รูปภาพ มันจะขึ้นเตือนตรงนี้ครับ
User joined your channel.
อะไรอะ The icon for server group เจอบุคคลทำไมครับสตาร์เป็นอะไร no font นะครับ
User left your channel.
นะครับ บล็อกยากของผมก็จะไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าเปอร์เซ็นต์แบบ server group icon Smilekrub member ครับ คือว่า พวกคุณอ่ะ มันจะเป็นเหมือนกับว่า ไปใช้อะไรลบไฟล์พวกนี้นะครับ อะไรครับ นี่ครับ วิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้นะครับ มาที่ไฟล์เนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ต้องดูก็ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เข้ามาไฟล์โฟลเดอร์ไหนก็ได้ครับ นี่ครับ เข้าเปอร์เซ็นต์ app data ครับ เสร็จ app data ครับ เดินไฟล์นี้ครับ ts3 ตรงนี้นะครับ มันเป็นชื่อไฟล์นี้ครับ ถ้าไฟล์คุณเล็กแค่นี้มาก เล็กมากๆนะครับ เล็กมาก เล็กจริงๆครับ นะครับ เล็กแค่นี้ถือว่าไม่ได้ครับ ไฟล์มันต้องใหญ่ประมาณดูก่อนครับ 30 ถึง 20 up ครับ 20 ถึง 30 up ในการที่แบบ จะเห็นไฟล์รูปภาพทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราทำการ disconnect ครับ นะครับ disconnect ครับ
Disconnected.
แต่ผมจะลบไฟล์รูปภาพมันก่อนนี่ครับ แล้วมันจะมีไฟล์รูปภาพนี้ที่ผมเก็บไว้ครับ ตอนแรกครับ นี่ครับ มูฟเข้าไปเลย จะกลายเป็นแบบนี้ครับ ออกมาครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ เมื่อกดไปแล้ว
Connected.
มันก็จะไม่มีสีแดงเตือนอีกต่อไปครับ ไม่มีสีแดงเตือนนะครับ เห็นไหมครับ ยศจะขึ้นครับ ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมครับ ไม่มีสีแดงขึ้นเตือนนะครับ นี่ครับวิธีการแก้ไข ง่ายครับ
User entered your channel.
เดี๋ยวเราจะทำการใส่ลิงก์ Download ไฟล์รูปภาพนะครับ ไว้ใต้ description นะครับ คลิปนี้สอนจบแบบเร็วๆมากเลยนะครับ เร็วสุดๆ เร็วจริงๆครับ นะครับ
User left your channel.
นี่ครับ มันจะกลายเป็นไฟล์ขนาดนี้เห็นไหมครับ ไฟล์ต้องใหญ่เยอะประมาณนี้จริงๆนะครับ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ผมเคยเข้า smilekrub.com อะไรนู่นนี่นั่นนะมันคือการ Download ครับ การ Download ทั้งหมดอย่างเช่น picture.smilekrub ครับไอเนี่ยนะครับ อู้เยอะมากนี่ <laughs> เยอะจริงๆ โอ้ เห็นไหมครับมันจะทำการเก็บ Download เก็บไว้ในไฟล์ต่างๆของเซิร์ฟของตัวนี้นะครับsmilekrub.com มีอะไรบ้าง โอ้โหไม่รู้ครับมันอ่านไม่ได้ครับ เครื่องอ่านไม่ได้นะครับ นะครับ แล้วแต่อะไรครับเห็นไหมครับ smilekrub.com อัปโหลดคลิปนี่ครับ อันนี้คือไฟล์รูปภาพของทาง Smilekrub นะครับ ถ้าดูดีๆคือ Smilekrub มันจะมีการวงเล็บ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 ไว้นะครับ นี่อยู่ อันนี้ก็เป็นตัวของทาง Smilekrub เหมือนกันครับ นี่ก็ Smilekrub นี่ก็ Smilekrub ส่วนอื่นผมก็ไม่ทราบนะ เดี๋ยวทำการแทรกแซงเข้าไปในตามลิงก์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ถูกโดนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องทำการตรวจสอบครับ นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ